สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถรุ่นฮิตที่กำลังเป็นกระแสในหมู่วัยรุ่นสายซิ่ง นั่นก็คือ Honda Lead 125 นั่นเองค่ะ Honda Lead 125 นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 125 cc ระบบเกียร์อัตโนมัติ V-Matic Start มือ รถคันนี้มีดีไซน์ที่โดดเด่น โฉบเฉี่ยวให้ลุคสปอร์ตแบบ cool ๆโดนใจสายซิ่งมากๆ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ค่ะ หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน และที่สำคัญจุดเด่นของรถคันนี้ก็คือ กล่อง U-Box ช่องเก็บของใต้เบาะจุได้ถึง 37 ลิตรค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นช่องเก็บของที่มีความกว้างมากๆเลย ระบบเบรกนะคะ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกและล้อหลังเป็นแบบดรัมเบรกค่ะ รถคันนี้นอกจากจะโดนใจวัยรุ่นสายซิ่งแล้ว ยังเรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวที่ขับขี่สนุก คล่องตัว ประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญมีฟังก์ชันการใช้งานที่คุ้มค่ามากๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถรุ่นนี้สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ค่ะ ที่ BJL MOTORBIKE ทุกสาขา เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายรอท่านอยู่ค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ทักแชทส่งเรื่องทำสัญญาออนไลน์ เรามีบริการส่งรถให้ท่านถึงบ้านค่ะ